เส้นโค้งในรูปสมการอิงตัวแปรเสริมเนี่ยนะคะหมายความว่านะคะสมการเนี่ยนะคะเขาเขียนมาให้นะคะอยู่ในรูปของตัวแปร t นะคะ ความหมายง่ายๆเนาะนะคะอันนี้มีตัวแปร t ค่ะ นะคะอันนี้มีตัวแปร t นะคะ คือนะคะสมการโจทย์จะให้มานะคะเป็น x เท่ากับ ft และ y เท่ากับ gt นะคะแล้วก็นะคะทั้งสองสมการเนี่ยนะคะหรือนะคะสมการที่กำหนดโดยสมการตัวแปรเสริมเนี่ยเป็นเส้นโค้งเรียบนะคะเป็นเส้นโค้งเรียบนะคะบนช่วง t มากกว่าหรือเท่ากับ t1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ t2 นะคะเราสามารถจะหานะคะความยาวของส่วนโค้งได้จากสูตรนะคะสูตรคืออะไรนะคะสูตรคือ L เท่ากับ integrate นะคะ square root เด็กๆสังเกตนะคะว่า L นะคะเท่ากับนะคะ integrate dl เขียนไว้นะคะแล้วก็ตีเส้นปะไว้นะคะเหมือน2สูตรข้างบนเลยนะคะ เสร็จแล้ว dl ในที่นี้คืออะไรนะคะ dl ในที่นี้คือ square root นะคะ dx by dt ทั้งหมดกำลังสองนะคะบวกด้วยนะคะ dy by dt ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็นะคะตรงนี้นะคะเป็น dt เห็นไหมตรงนี้เป็น dt นะคะตรงนี้ก็เลยใช้ dt นะคะเพราะใช้ dt นะคะช่วงของการ integrate นะคะก็ต้องเป็นช่วงของตัวแปร t ค่ะ นะคะเขาจะสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะว่า ตอนนี้นะคะสมการนะคะโจทย์กำหนดสีแดงแล้วกันอันนี้ โจทย์กำหนด นะคะ โจทย์กำหนดนะคะ x มาเท่ากับนะคะฟังก์ชันของ t นะคะเสร็จแล้วนะคะให้เรา diff หา อะไรนะคะ diff เสร็จแล้วเนี่ยเราจะหา dx by dt ได้ นะคะ dx by dt นะคะ ก็จะเท่ากับนะคะ ครูเขียนแค่ diff แล้วก็หา dx by dt แล้วกันdiff นะ diff เทียบ t ค่ะ diff นะคะ หา dx by dt นะคะเสร็จแล้วนะคะโจทย์กำหนดอะไรมาอีกนะคะโจทย์กำหนดให้นะคะ y นะคะเท่ากับ g ของ t นะคะเรา diff นะคะ diff หาอะไรเรา diff หา dy by dt นะคะ diff เทียบตัวแปร t ทั้งคู่เลยนะคะเสร็จแล้วก็เอามาแทนค่านะคะในสูตรนะคะจะเป็นก้อนกำลังสองสองก้อนบวกกันอยู่ นะคะ ทีนี้นะคะครูมีตัวอย่างให้นะคะ2ข้อนะคะตัวอย่างข้อแรกนะคะจะเป็นนะคะฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของกำลังสองกำลังสามนะคะปกตินะคะแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะจะเป็นตัวอย่างที่นะคะมีตัวนะคะฟังก์ชันตรีโกณเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เรามาที่ตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างแรกเนี่ยเขาให้เราหาความยาวนะคะของเส้นโค้งนะคะ x เท่ากับ t กำลังสอง y เท่ากับ t กำลังสามนะคะจาก t เท่ากับ0นะคะถึง t เท่ากับ4นะคะ เริ่มต้นนะคะโจทย์ให้มานะคะเป็น x เท่ากับนะคะเพราะฉะนั้นนะคะครูก็เริ่มที่นะคะ x เท่ากับ t กำลังสองอ่ะ ตัวอย่างแรกของเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราดิฟอ่ะเขียนละเอียดเลยอ่ะ ดิฟ นะคะเราดิฟนะคะเราหา dx by dt นะคะดิฟเทียบ t นะคะดิฟ t กำลังสองเทียบ t นะคะเราก็ได้ 2t นะคะเสร็จแล้วนะคะ โจทย์ให้อะไรมาอีกนะคะโจทย์ให้ y มานะคะ y มาเท่ากับ t กำลังสามนะคะเราก็เราดิฟค่ะ นะคะ เราดิฟนะคะเราหา dy by dt ได้ค่ะ นะคะเราดิฟ t กำลังสามนะคะเทียบ t เราจะได้ 3t กำลังสองค่ะ นะคะ 3t กำลังสองนะคะเดี๋ยวครูขอแบ่งครึ่งไว้นะคะ ด้วยสีแดงแล้วกันแบ่งครึ่งไว้ตรงนี้นะคะประมาณนี้ ได้อยู่ ทีนี้นะคะเราก็เอาสูตรมาเลยค่ะนะคะ สูตรนะคะจาก L นะคะเท่ากับ integrate นะคะก็เป็น square root นะคะ dx by dt ทั้งหมดกำลังสอง บวกด้วยนะคะ dy by dt ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ตรงนี้เป็น dt ค่ะนะคะ อย่างที่ครูบอกนะคะว่าเวลาที่เราทำจริงๆเนี่ยนะคะเราจะไม่เขียนสูตรก็ได้นะคะ เราก็ แทนค่าเลยค่ะนะคะ อย่าลืมนะ พอเราหา dx by dt กับ dy by dt จับเขามายกกำลังสองแล้วก็บวกกันนะคะแล้วก็ใส่รูทให้เขานะคะ เราก็จะได้ L นะคะเท่ากับ integrate นะคะเขาให้ t มาคือ0ถึง4ใส่ขอบเขตเลยนะคะแล้วก็ square root นะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะจะทำยาวนิดหนึ่งนะคะ dx by dt นะคะคือ 2t นะคะ ครูขอเขียนตรงนี้นะคะ ครูโยงลูกศรนะ แล้วก็ครูขอโยงลูกศรตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราใช้ตัวที่เราได้เลยอะ dx by dt กำลังสองนะคะเราก็จะได้ 4t ยกกำลังสอง นะคะ เสร็จแล้วนะคะตัวนี้เราจับยกกำลังสอง dy by dt ยกกำลังสองก็จะได้ 9t กำลังสี่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราเอา 4t กำลังสองแล้วก็ 9t กำลังสี่ไปใส่เลยนะคะ เราก็จะได้ตรงนี้เป็นนะคะ 4t กำลังสอง นะคะบวกด้วยนะคะ dy by dt กำลังสองก็คือ 9t กำลังสี่ เสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆสังเกตเนาะว่า ตอนนี้นะคะเราสามารถดึงตัวร่วมอะไรนะคะเราสามารถจะดึงนะคะตัวร่วม t กำลังสองได้นะคะทำไมครูถึงบอกว่าดึงตัวร่วม t กำลังสองได้นะคะเพราะว่าเจ้า t กำลังสี่ตัวนี้นะคะเขาคือ t กำลังสองคูณกับ t กำลังสอง แสดงว่าเราสามารถจะดึงตัวร่วม t กำลังสองออกได้นะคะพอดึงตัวร่วม t กำลังสองออกนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ L นะคะเท่ากับ นะคะอินทิเกรตนะคะจาก0ถึง4นะคะครูค่อยๆดึงนะคะทีละนิดนะ เราดึง t กำลังสองก่อนอะ เราดึง t กำลังสองออกมานะคะเราก็จะได้ t กำลังสองนะคะคูณอยู่กับนะคะ4ทันนะคะบวกด้วย 9t กำลังสอง แล้วก็ dt เสร็จแล้วนะคะ มีสมบัตินะคะของ square root อยู่นะคะ สมบัติของ square root คืออะไรนะคะ เรารู้ว่าถ้าเรามี square root ของ a คูณกับ b เราสามารถจะนะคะแยก square root ได้เป็น square root a คูณกับ square root b นะคะแบบนี้เพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้ ครูก็สามารถจะเขียนเป็นอินทิเกรตจาก0ถึง4นะคะ square root นะคะ t กำลังสอง square root t กำลังสอง คูณกับ square root ของ4บวกด้วย 9t กำลังสอง เสร็จแล้วก็ dt ค่ะ นะคะ แล้วก็นะคะตัวนี้ค่ะ square root ของ t กำลังสองทบทวนอยู่ข้างล่างนะ square root ของ t กำลังสองนะคะเรารู้ว่านะคะ square root t กำลังสองเนี่ยเราจะได้ค่าสมบูรณ์ของ t นะคะเสร็จแล้วค่าสมบูรณ์ของ t เนี่ยนะคะถ้าเราถอดค่าสมบูรณ์เราจะได้ t เมื่อ t มากกว่าหรือเท่ากับ 0 เราจะได้ลบ t เมื่อ t น้อยกว่า 0 ถูกไหมคะ แต่ t ของเรานะคะแต่ t ของเราเนี่ยจาก 0 ถึง t เท่ากับ 4 แสดงว่าอะไร แสดงว่า t ของเราเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ square root t กำลังสองเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ t เท่ากับ t ค่ะนะคะ อันนี้คือส่วนที่นะคะครูทบทวนให้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใช้นะคะครูขยับลงมาข้างล่างก่อนนะคะครูขอเขียนอีกบรรทัดหนึ่งนะตรงนี้นะคะ เป็น integrate จาก 0 ถึง 4 ใส่ให้ละเอียดตรงนี้เลยอ่ะเป็นค่าสมบูรณ์ของ t นะคะ เป็นทีละ step ตรงนี้เลยอ่ะ4บวก 9t กำลังสองแล้วตรงนี้ก็ d t ค่ะให้เราจดนะคะสิ่งที่ครูทบทวนข้างล่างนะคะ ให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะลบออกนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้อง integrate ต่อนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็เป็น integrate จาก 0 ถึง 4 t นะคะ แล้วก็นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะ4บวก 9t กำลังสองยกกำลังเศษ1ส่วน2แล้วก็ dt นะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะ integrate นะคะ เดี๋ยวฝากให้ไป integrate เองเนาะครูจะเอาผลลัพธ์มาให้นะคะขอลบนะคะสิ่งที่นะคะครูทบทวนให้อันนี้นะคะ เรา integrate นะคะตัวนี้นะเราก็จะได้เป็นนะคะ1ส่วน27นะคะ integrate ออกมาได้1ส่วน27 4บวกด้วย9 t กำลัง2ยกกำลัง3ส่วน2ค่ะ จาก0ถึง4นะคะ เสร็จแล้วเราแทนค่านะคะแทนค่า4ก่อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะนะคะ เรานำนะคะ1ส่วน27ตัวนี้ออกข้างนอกเลยค่ะนะคะ เพื่อที่ว่านะคะเวลาที่เราคิดเลขนะคะจะได้ง่ายนะคะ ตัวนี้นะ เอาออกข้างนอกนะคะเราก็จะได้เป็น1ส่วน27นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ แทน t ด้วย4นะคะ ก็จะเป็นนะคะ4บวก9คูณ16แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังนะคะ3ส่วน2นะคะ ลบด้วยนะคะ4บวก9คูณ0 9คูณ0ได้0สุดท้าย เราก็จะได้ครูขยายแค่เฉพาะตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยเห็นเต็มๆนะคะ สุดท้ายเราจะได้เป็น1ส่วน27นะคะ คูณอยู่กับ148ยกกำลัง3ส่วน2แล้วก็ ลบด้วย8ค่ะ ใส่หน่วยให้เขาด้วยนะคะ